ค่ะสำหรับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ชาใบข้าวนะคะโดยทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะโดยการสนับสนุนทุนงบประมาณนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะเราได้ลงพื้นที่ในการวิเคราะห์บรรจุภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาใบข้าวสิ่งที่เราไปพบก็คือบรรจุภัณฑ์ของชาใบข้าวในกลุ่มวิสาหกิจเดิมนั้นเขาใช้บรรจุภัณฑ์ซึ่งเป็นซองสำหรับทำชาชงร้อนเท่านั้นตัวบรรจุภัณฑ์แบบอื่นๆของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนยังไม่มีดังนั้นในทีมวิจัยของเราก็เลยได้ไปวิเคราะห์แล้วได้ทำการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้กับกลุ่มวิสาหกิจ โดยลักษณะของบรรจุภัณฑ์ที่เราวิเคราะห์แล้วก็พัฒนาขึ้นมานั่นก็คือการทำบรรจุภัณฑ์แบบพร้อมดื่มให้กับชาใบข้าว เราจะมีกระบวนการของการนำบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลายเพื่อเข้าไปทดลองในห้องปฏิบัติการ ซึ่งการทดลองในห้องปฏิบัติการนั้นเพื่อจะทดสอบการเก็บรักษาหรือการ ยืดอายุของการเก็บรักษาเพื่อที่จะดูคุณค่าทางโภชนาการของตัวผลิตภัณฑ์นอกจากนั้นเรายังได้มีการทดสอบที่เกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเรื่องของคลอโรฟิลหรือเรื่องของสารฟีนอลิกนะคะตรงนี้เพื่อที่จะให้เห็นคุณสมบัติต่างๆของตัวของชาใบข้าวเมื่อเราเก็บรักษาหรือเมื่อเราใช้แพ็กเกจหรือใช้บรรจุภัณฑ์ตัวนี้แล้ว คุณค่าทางโภชนาการบรรจุภัณฑ์แบบไหนจะดีที่สุดนอกเหนือจากการ ทดสอบในห้องปฏิบัติการสิ่งหนึ่งที่ทีมวิจัยได้ดำเนินการต่อเนื่องนั้นก็คือการทดสอบการยอมรับของผู้บริโภคโดยการนำบรรจุภัณฑ์ที่เราทดลองตรงนี้ไปวางตามชั้นใน ร้านที่ผู้บริโภคบริโภค ชาพร้อมดื่มได้ทำการทดสอบสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นผลจากห้องปฏิบัติการหรือจากการทดลองในตลาดกับผู้บริโภค บรรจุภัณฑ์ที่ดีที่สุดในเรื่องของการทำบรรจุภัณฑ์สำหรับชาใบข้าวในตอนนี้ที่เราพัฒนานั้นก็คือแบบกล่อง ยู เอส พี ผลจากการที่เราพัฒนาบรรจุภัณฑ์ตัวนี้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชาใบข้าวทำให้กลุ่มวิสาหกิจมีทางเลือกในการที่จะทำให้สินค้าตัวเองไปวางตลาดในช่องทางที่มากขึ้น และนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่บรรจุภัณฑ์ตัวนี้สามารถที่จะยืดอายุการเก็บรักษาตัวผลิตภัณฑ์ได้นานขึ้นโดยที่คุณค่าทางโภชนาการยังคงอยู่ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการจัดพื้นที่หรือการขนย้ายบรรจุภัณฑ์ตัวนี้จะทำให้เกิดความสะดวก ในเรื่องของการจัดเก็บการขนย้าย เวลาที่เราจะต้องส่งสินค้าเราไปยังที่อื่นที่ไกลๆสามารถที่จะจัดได้พื้นที่ที่มากขึ้น นั่นคือทำให้เกิดความประหยัดในพื้นที่ ลดต้นทุนในค่าใช้จ่ายในการขนส่ง แล้วก็สามารถที่จะเก็บรักษาตัวสินค้าของเราได้นานขึ้นค่ะ
จากเดิมนะคะของเราก็จะมีแต่ที่เป็นชงร้อนอย่างเดียวเนาะก็จะเป็นชาใบข้าวหอมมะลิแบบชงร้อน ซึ่งมันก็จะเหมาะกับกลุ่มวัยทำงาน กลุ่มผู้ใหญ่ ซึ่งที่จริงแล้วชาใบข้าวหอมมะลิเราสามารถทานได้ทุกวัยนะคะทานได้ทุกวัยเลยเพราะว่าของเราไม่มีกาเฟอีนอยู่แล้ว ทีนี้เราก็เลยพัฒนามาเป็นแบบขวดนะคะ ซึ่งแบบขวดตัวนี้ก็ทำให้ทานง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้น ทานได้หลากหลายวัยมากขึ้น แต่ก็จะมีการ ในส่วนของการเก็บรักษาก็จะได้น้อยนะคะ แต่ก็ก็เลยพัฒนาเพิ่มมาเป็นแบบ ยู เอช ที ค่ะ ซึ่งตัวนี้ ยู เอช ที ตัวนี้ก็จะสามารถเก็บ การเก็บรักษาได้นานขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะทางคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมหรือส่วนช่วยเลยนะคะที่ช่วย สำหรับกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาดินต่างๆ หรือให้ความรู้ต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องการถ่ายภาพการตลาดหรืออะไรที่ทำให้เราจะได้นำตัวนี้ไปพัฒนาตนเองต่อๆไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน แพคเกจจิ้งต่างๆนะคะ ก็คือตัวนี้ขอต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะจากทีมงานมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ